อ่ะวันนี้เราจะทดลองเรื่อง เรื่องอะไรวะ ลืมไปแล้ว การคายน้ำของพืช ใช่ไหม
ไปนี่
อ่ะการคายน้ำของพืชครับ ครูจะทดลองนั่นแหละทดลองสามอย่างก็คือ สมมติเราจะทดลองว่าพืชคายน้ำทาง ทางอะไร
ใบ
ทางใบ เราก็ เด็ดดอกออกที่มันเป็นดอกเนี่ยไม่เอาต้นไม่เอาต้นที่มีดอกนะครับ เราก็เอาพลาสติกใส่หุ้ม นะ อ่าส่วนถ้า คิดว่าทดลองทาง ลำต้น เราก็ลีออกให้หมดเลย เห็นไหมครับ ลีออกให้หมดก็เหลือแต่ เหลือแต่อะไร เออเหลือแต่ลำต้นมาอย่างนี้แล้วเราก็หุ้มแต่ลำต้นให้มันเหลืออย่างนี้ เห็นไหม เข้าใจไหมพันดีๆอย่าหุ้มอย่างนั้นไม่ได้ หุ้มอย่างนั้นผิดเพราะมันมีหญ้าอยู่ข้างล่าง เราต้องเป็นเป็นระบบปิดให้หมด เข้าใจบ่ ส่วนถ้าเราจะทดลองทางไหนทางดอกใช่ไหม
ทางดอก
เออทางดอกเราก็หุ้มแต่ดอกไม่หุ้มใบ ฉะนั้นถ้า อันไหนที่มันเป็นต้นเล็กมาเอาพลาสติกใส่ของครูนี่ กลางแดดด้วยนะไม่ทดลองในร่มนะ เพราะพืชจะคายน้ำตอนที่มีแสงแดดนะครับ ถ้าเราไปคายในร่มดูยากฉะนั้นต้องหาจุดที่มันเป็นแดด
มันได้นะ มันได้นะ
ป้ายเขาแบบนี้ได้ไหม
มันได้นะ กูรู้เลย
อ่าอันนี้คือลำต้นใช่ไหม
ร้อนนิดนึง
อ่าลำต้นเราก็หุ้มได้เลยหุ้มแล้วก็มัด นะเราก็ดูทดลองก่อนการทดลองอ่าก่อนทดลอง แล้วก็ผ่านไปอีกประมาณสิบห้านาทีจะเกิดอะไรขึ้น
ตาย
ห้ามเอาเป่า ห้ามเป่าในถุงเพราะจะในถุงถ้าเราเป่าจะเกิดอะไรขึ้นมา ไอ้น้ำในปากเรานั่นแหละ อ่าหุ้มอย่างนั้นได้ไหม ต้องเอาอะไรมามัด
ยาง
เออครูให้ยางไปแล้วอะมัดไม่ได้อย่าให้ต้นหักนะ
ผมงงไปขอ
อะไรงงอะไรพี่
ไปนู่นไปกูอ่ะ
ก็เราทำสามอย่างใช่ไหม ลำต้น ดอกใบ เราก็หุ้มส่วนนั้นเราไม่หุ้มส่วนอื่น
แล้วใบเอาจากไหนอ๋อใบนี่ใช่ไหมครับ
ระวังนะมันไหม้นะ
เออก็ใบไม้ไงครับ
อันนี้ก็เป็นดอก
เออเด็ดออกไป
นี่ก็ลำต้น
เออ เวลาเราหุ้มใบเราหุ้มพร้อมลำต้นก็ได้ไม่เป็นไร
ทำไมมันเป็นงั้นวะ
ไม่ว่าอันนั้นอ่ะ
กลายพันธุ์แล้วเนี่ยมันหยิกหยิกหยิกเงา
เออ
กูมันกลายพันธุ์งั้นทำใบก่อนแล้วกัน
โอเคอ่ะ เออทำใบก็
วิ่งดอกอันนี้
ก็หาต้นที่มีดอกอีกต้นนึงสิเพื่อเปรียบเทียบกันไง
นะ เยี่ยมันเหมือน
ไม่ได้ทำต้นเดียวทำสามต้นไปเลย
เอาเหรอ
เออเอาตระกูลเดียวกันก็ได้ เอาเพื่อตระกูลเดียวกันอ่ะไอ้พุ่นดอกสีม่วงเนี่ยเหมือนกันนะเยอะไหม
เป็นอันชัน โบเมน
ฮะ อ่าถ้าเอาดอกใช่ไหมเอออย่างนั้นเลย ใบออก
บแมน
เออ นู่นไงบนโต๊ะ อ่ะไป บนโต๊ะมา
เหรอ
ใครไปเอาไปเลย
ถ้าเราเอาส่งอย่างอื่นมันจะไหม้จับดีๆอม
อืม สมมุติอ่ะทดลองดอกดอกเข็มเออเราก็เอาแต่ส่วนใบ เออใบก็ส่วนใบดอกก็ดอกส่วนดอกก้านก็ส่วนก้าน อ่าเคนก็หาก้านรูดรูดให้มันแต่ก้านแล้วเราก็หุ้มก้านมัน
ได้เลยครูเดี๋ยวผมทำโชว์
เออให้ให้มันโดนแดดนะ
เลขอันหนึ่งอ่ะครูตรงนี้ เลขอันหนึ่งอ่ะ
ให้มันโดนแดด
เลขอันหนึ่งอ่ะครู อันนี้หนูได้แล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยวเราก็
ใบก้าน
ก่อนการทดลองมีอะไรไหม ก่อนการทดลอง
มี
สังเกตดิ
อะไรนะ
มีไอน้ำไหม
น่าจะมีค่ะ เพราะว่ามันอยู่กับแดด
น่าจะ
โคตรตรงอ่ะ
ต้นไม้อยู่กับแดดมันจะมีไอน้ำเหรอ
แล้วผ่านไปสิบห้านาทีมีไหม
น่าจะมีค่ะ
ดอกนะดอกอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ดอกล้วนๆนะ เออดอกล้วนๆแล้วเราก็มาเทียบกับใบนั้นไหนใบของเรากลุ่มเรา เออเราจะมาเทียบความแตกต่างกันนะทำพร้อมๆกันนะ
วิได้กี่อันแล้ว
อ่ะเหลืออะไร ลำต้นดิ
ลำต้นเอาไปแล้วครูผมโดนอะไรกัดเนี่ย
ไหนลำต้นอ่ะ อ๋อล่างล่างไม่ต้อง
โอ้ยต้นนั้นเละเลยครู
อืมล่างไม่ต้อง
เสร็จแล้วเอนะ
มันมีแต่คนเดินเหยียบอ่ะ
เดี๋ยวคุณทำให้ ครูตรงนั้นได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่อยู่กลางแดด
แบบนี้นะครู
อ๋อในนั้นเหรอเราดึงล่างมาได้ตอนนั้น
ครูแบบนี้ได้เลยไหม
เออแต่มาวางไว้บนแดดนะ อ่าหนึ่งต้นให้มีราก
ครูผมโดนอะไรกัดผมก็ยังไม่รู้เลย เหมือนมดกัดเลยอ่ะ
ได้ไหมเออได้แล้วได้แล้วโอเคดึงใบออก ดึงใบออกเด็ดเด็ดลำต้นออก ให้เหลือแต่รากแล้วเราก็มัดใส่ถุงเลย อ่าเขียน
หน้าที่โอ้
ครูว่าแต่หนูเขียนแบบนี้ไปแล้วอ่ะ
อ่าครับ
น้าจะไม่คิดหน่อย
เขียนได้เลยครับอ่าเขียนขั้นตอนการทดลองก่อนลูก ผ่านไปประมาณ ห้านาทีสิบนาทีเนาะ
นี่ขนมไอ้น้ำลง
อ่าเราก็มาทดลองอันนี้มาดูอันแรกก่อนเลย
ยังไม่ค่อย
เราหุ้มส่วนไหนครับ
หุ้มส่วน
ล่า
ต้นลำต้นประมาณแบบ
เอ่อส่วนลำต้น
ลำต้นใช่ไหม จากก่อนกับหลังแตกต่างกันไหม
แตกต่างนิดหน่อยต่าง
มีไอ้น้ำไหม
ไม่มีมีนิดหน่อย
มีปะ
มีนิดหน่อย
ลองจับแล้วโถๆดู
มึงมองไงว่ามีวะ
มีไหม
อ๋อ
เออ มีป่ะ
ทำไมผมไม่เห็นอ่ะ นิดหน่อยครู
มีนิดหน่อยนะโอเคเอามาดูส่วนดอก
ขนมมีตรงนี้
ส่วนดอกเอาเราเราลองลองเรียนลองจับดูก็ได้ว่ามันมีถ้ามีมันจะดูแบบเปียกๆหน่อยนึงใช่ไหม มีนิดหน่อยนะส่วนดอกนะ
ดูทรง
มีไหม
นี่ไงครูหยดเล็กๆเนี่ย
แต่ตรงใบนี่ก็
โอเคเอามาดูใบมาดูใบกัน
โอ้ครูไม่ต้องส่องก็ได้นะ
ดูความแตกต่างเห็นไหมครับเป็นแบบ
เยอะมาก
นั่นแหละแต่ถ้าผ่านไปนานๆมันจะกลายเป็นหยดน้ำทันทีเลยนะ
ใช่ครูเมื่อกี้มันหยดแล้ว
อืม
เมื่อกี้มันหยดอ่ะ
อ่าโอเค ทีนี้เราไปสรุปผลการทดลองได้ยัง
ได้แล้วได้แล
ได้แล้ว
อ่าได้แล้วเราก็เรียงระดับเลยว่าอันไหนที่มีไอน้ำมากที่สุด
้ว
ส่วนรากเดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูของเพื่อนเอา
อ่ะกลุ่มของ ควีนอ่ะกลุ่มของควีนมา ควีนมายืนตำแหน่งของต้นตัวเองที่ทดลองไป
เขาขอ ไอ้นี่
สรุปผลการทดลองก็คือแบบ
ปลาปลาปลา
เราไปดอกไม้
ปลาปลาปลา
นั่งขั้นตอน
เอามานี่
สรุปก็คือผลมันเป็นยังไงมีไอ้น้ำตรงไหนบ้าง
เนไป เนไปเลยไปหาดอก
ใช่ไหม
sorry
นู่นดอกนู่นนี่
อ่ะอันแรกจะให้ครูดูไหนก่อน อันนี้ทดลองเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
บาย
ใบใช่ไหม
ค่ะ
อ่าดูซิว่าไอ้น้ำเป็นยังไงครับ
เยอะมาก
เยอะมากค่ะ
เยอะไหม เยอะมากนะเยอะมากอาจจะเราลองมาเทียบกันอ่ะอันนี้ ทดลองอะไร
ลากค่ะ
ราค่ะ
รากมีไอ้น้ำไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
มีเหมือนกันเนาะเอาลองมาเทียบกันดิลองมาเทียบกันอันนี้ดิรากรากมันยกได้ อันไหนมากกว่ากันลูก
อันนี้ค่ะ
ใบไม้นะอ่ะทีนี้อะไรเนี่ย
เออลำต้นค่ะ
ลำต้น ลำต้นมีไหม
มีค่ะ
มีแต่มีนิดนึงใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรทำไมถึงมี อ่า ต่อไป
นี่จะ
อะไรสุดท้าย อ่าดอกเอามาดู มีไหม มีเหมือนกันใช่ไหมดึงออกมาเลยเหรอเพิ่งดึงเหรอ ได้ดึงมานานละอ่า
มันดึงอยู่แล้วครู
จริงๆไม่ต้องดึงนะครับให้มันเชื่อมไปเลยเชื่อมกับรากไปเลยอ่า มีไอ้น้ำไหมเอ่ย มีอยู่หน่อยนึงใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสรุปได้นักเรียนดูทางนี้ สรุปได้ก็คืออะไรมากสุดมีน้ำมากสุด
ไป
ใบ
ใบใช่ไหมฉะนั้นเราก็สันนิษฐานได้ว่าพืชคายน้ำทาง
บาย
ใบ
ทางใบนะเออการคายน้ำก็คือการเกิดไอออกมานั่นแหละนะครับอ่ะ โอเค อ่ะกลุ่ม พี
ครับ
จากการทดลองสี่อย่าง
อ่ะ
ของพี่เนี่ย อันไหนเกิดไอน้ำมากที่สุด
นั่นอ่ะ อันนี้ครับใบ
ใบ
ส่วนไหนครับ
ใบ
อ่าไหนดูดิ
ใบ
ส่วนใบใช่ไหม
ครับ
เออใบเกิดไอน้ำเราหุ้มแต่ใบอย่างเดียวแน่นะ
ครับ
ใช่
โอเคส่วนใบ มากที่สุดแต่ อีกสามอย่างนี้เหมือนกันคล้ายๆกันไหม เอามาดูดอกไหนดอกอยู่ไหน
ดอกอยู่นี่ครับ
อ๋อดอกอยู่นี่ขอดูหน่อย
นิดเดียวเอง
เออเราหุ้มแต่ดอก นิดเดียวเนาะ
ครับ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ยังไม่ออกเลยครู
ลำต้นเนาะ
ใช่เพราะว่าทำอันสุดท้ายเลย
เออลำต้น
ลำต้น
อีกอันนึงรากมีไหม
นี่ครับอยู่นี่
ไหนมาดูดิ
ลำต้นเหรอ
เฮ้ยก็มีเหมือนกันนะใช่ไหมครับ
ครับ
เออรากก็มีเหมือนกันอ่า ฉะนั้นเราไปสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไงดี
ได้ว่า มันมีทุกอัน
พืชอันไหนที่คายส่วนไหนที่คายน้ำได้มากที่สุด
ดอกใบ
ใบ
ส่วนใบเพราะเพราะอะไร
เพราะว่ามัน รับแสงได้มาก
ที่เราเห็นกับตาเพราะอะไร
เพราะว่าเราทำก่อน
เพราะมันมีอะไร
เพราะมัน เก็บน้ำ
เพราะมันมีไอ้น้ำมากที่สุดไงก็เลยคายมากที่สุดเออมันเราก็ตอบตามเหตุผลที่เราเห็นสิ อ่ะทีนี้เอาโอเคเก็บอุปกรณ์
สรุปผลใช่ไหมครับ
ต่อตรงสรุปผลแต่ขั้นตอนเราก็ทำตามขั้นตอน
เฮ้ยเก็บอุปกรณ์
นะ อ่ะโอเค